ค่ะสวัสสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูปามก็มีกิจกรรมงานบ้านมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกแล้วนะคะ ก็คือการซักผ้า ขั้นตอนแรกเรามาแยกผ้าสีกับผ้าขาวก่อนนะคะ รู้หรือเปล่าทำไมเราต้องแยกผ้าขาวก่อน เพราะผ้าสีบางชนิด ถ้าเราไปซักบนผ้าขาวสีอาจจะตกใส่ผ้าขาวทำให้เสื้อผ้าสีขาว กลาย เปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่ผงซักฟอกหรือผง ผงฟอกผ้าขาว ไม่ต้องเยอะนะคะ เล็กน้อยแล้วก็จากนั้นใช้มือตีฟองให้เกิดฟอง แล้วก็แช่ผ้าขาวไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จากนั้นเราก็ใช้มือขยี้ หรือเราจะใช้แปรง ขัด คราบสกปรกที่เสื้อสีขาว นะคะ ใช้มือขยี้เพื่อให้คราบสีขาว ออกจากเสื้อเรา เมื่อเราซักผ้าสีขาวเสร็จแล้ว ก็ใช้มือบิด ให้พอหมาดๆ จากนั้นวิธีที่สอง ก็ น้ำผงซักฟอกเราสามารถเอาไปรดต้นไม้ได้ แต่ต้องเป็นต้นไม้ชนิดใหญ่นะคะ ไม่ใช่ชนิดเล็ก เพราะชนิดเล็กอาจจะตายได้ หลังจากนั้นเราก็ซัก ผ้า ด้วยน้ำเปล่า จนกว่าไม่มีฟองจากผงซักฟอกนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว เราก็ไปตาก ขั้นตอนที่ตากเราต้องกลับเสื้อนะคะ กลับเสื้อสีขาวก่อน นี่นะคะ แล้วก็สะบัดสะบัดใส่ไม้แขวนเสื้อแล้วก็ไปตากในที่โล่งแจ้งนะคะ ในช่วงปิดเทอมนี้เด็กๆก็ลืมอย่าลืมไปซักผ้านะคะ เห็นไหมการซักผ้าเบื้องต้นก็ไม่ยากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ